สวัสดีครับ พบกับผมนักกฎหมายเอกนะครับ วันนี้จะมาคุยในเรื่องของกฎหมายกู้ยืมเงินนะครับ ที่เจ้าหนี้ต้องรู้นะครับ มีคนรู้จักเนี่ยหรือว่าเพื่อนนะครับ inbox มายืมเงินนะครับ พอได้เงินไปแล้วเนี่ยหายไปเลย ทวงถามเท่าไหร่ก็ไม่จ่ายนะครับ แถมท้าว่าถ้าอยากได้ให้ไปฟ้องเอาอีกต่างหากนะครับบล็อกไลน์บล็อกเฟซหนีไปเลย เจ้าหนี้จะทำอย่างไรนะครับ จะแจ้งความดำเนินคดีได้ไหม หรือว่าจะฟ้องร้องได้ไหมนะครับ เพราะสัญญากู้ก็ไม่มี จะต้องทำยังไง วันนี้ผมมีคำแนะนำดีๆมาให้นะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ การกู้ยืมเงินกันทั่วๆไปเนี่ย แจ้งความดำเนินคดีไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องในทางแพ่ง ตำรวจไม่รับแจ้งความดำเนินคดีให้แน่นอนนะครับ ถ้าตำรวจใจดีเนี่ยอาจจะช่วยไกล่เกลี่ยให้ก็ได้ แต่ตามปกติแล้วเนี่ยครับ ตำรวจงานคดีก็เยอะอยู่แล้วนะครับ จึงแทบไม่มีเวลาว่างที่จะไปทำงานอย่างอื่น ดังนั้นถ้าท่านเนี่ยไปโรงพักเรื่องกู้ยืมเงินกันนะครับ หรือว่าถูกลูกหนี้เบี้ยวเนี่ยตำรวจไล่กลับมาก็อย่าไปว่าตำรวจนะครับ หรือทำให้แค่การลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้น ประเด็นต่อมาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตรา 653 เนี่ยการกู้ยืมเงินกันเกินกว่า 2,000 บาทขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือที่ผู้กู้ยืมเนี่ยลงลายมือชื่อไว้นะครับ จะฟ้องร้องบังคับคดีกันไม่ได้ ดังนั้นหากเกิดจะให้ใครยืมเนี่ยหรือว่าคิดจะให้ใครยืมเงินเนี่ยครับต้องทำหลักฐานการกู้ยืมเงินกันไว้เป็นเอกสารหรือเป็นหนังสือนะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะฟ้องร้องอะไรไม่ได้เลย แต่กรณีมีการยืมเงินกันทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง LINE หรือ Facebook ทาง Messenger ต่างๆนะครับ ซึ่งมีการบอกคุยกันเรื่องการยืมเงินกันนะครับ และมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของผู้ที่ยืมเนี่ยผ่านระบบออนไลน์นะครับ อย่างโอนผ่าน M-Banking ให้เข้าบัญชีของคนที่ยืมนะครับ ก็ยังพอจะเอาเป็นหลักฐานในการฟ้องร้องคดีได้นะครับ ซึ่งทางกฎหมายเรียกว่าหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่ก็มีความยุ่งยากในการพิสูจน์พอสมควรนะครับ ไม่เหมือนการทำเป็นกระดาษแน่นอน เพราะต้องประติดประต่อข้อความนะครับ ที่คุยกันสาระจะครบถ้วนตามที่กฎหมายต้องการหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ ดังนั้นก็ควรเขียนหรือพิมพ์ข้อความในกระดาษดีกว่านะครับ ถ้าไม่สะดวกก็อาจจะให้คนที่ยืมนะครับ เขียนข้อความพร้อมแนบสำเนาบัตรประชาชน ถ่ายรูปส่งไลน์หรือส่งเฟซมาให้ดูก่อนก็ได้นะครับ ตัวจริงค่อยส่งมาทีหลัง อย่างน้อยๆเนี่ยข้อความในกระดาษนั้น มันก็จะชัดเจนว่ามีการเขียนกู้ยืมเงินกันจบในกระดาษแผ่นเดียวนะครับ ประเด็นสำคัญต่อมานะครับ หากจะมีการ เรียกดอกเบี้ยกันเนี่ยครับ ก็อย่าเรียกเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็คือร้อยละ 15 ต่อปีนะครับ หรือว่าเดือนละ 1.25% นะครับ หรือร้อยละ 1.25% เท่านั้นนะครับ ดังนั้นหากลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายหนี้นะครับ ก็ต้องไป ฟ้องคดีที่ศาลนะครับ อย่าไปแจ้งความให้เสียเวลานะครับ คำถามที่ผมถูกถามบ่อยๆนะครับ ก็คือฟ้องแล้ว เขาจะจ่ายไหมนะครับ จะได้เงินคืนไหม เขาไม่จ่ายจะทำยังไงนะครับ ลูกหนี้ไม่จ่ายเนี่ยจะทำอย่างอะไรได้บ้าง ซึ่งการที่ลูกหนี้ไม่จ่ายหนี้ตามฟ้อง หรือว่าจะจ่ายนะครับ ก็คงตอบไม่ได้นะครับ แล้วแต่คน ลูกหนี้บางคนเนี่ยอาจจะ ปากดีท้าทายให้ฟ้องนะครับ พอฟ้องจริงๆก็รีบจ่ายก็มีนะครับ อาจจะเพราะ กลัวต้องไปศาลหรือว่า อายคนอื่น อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่บางคนเนาะ แต่ลูกหนี้บางคนแม้ฟ้องคดีแล้วก็ไม่ยอมจ่ายนะครับ อาจจะเพราะเขาไม่มีเงินจ่ายจริงๆ หรือว่าเหนียวหนี้อันนี้ ก็ไม่รู้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหากศาลพิพากษาให้ชำระหนี้แล้ว ลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายอีก ก็ต้องไปสู่ขั้นตอนการบังคับคดีกันนะครับ คือต้องไปยึดหรือว่าอายัดทรัพย์สินนะครับ เช่นบ้านที่ดินหรือว่ารถนะครับ หรือว่าเงินในบัญชีเนี่ยถ้ามีนะครับ ก็เพื่อ นำมาขายทอดตลาดหรือเอาเงินนั้นนะมาชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้นะครับ ก็ไม่ใช่แต่ลูกหนี้นะครับที่เป็นทุกข์เจ้าหนี้ก็ อาจจะมีทุกข์พอๆกันนะครับ ถ้าให้ ลูกหนี้ยืมเงินนะครับ ซึ่งลูกหนี้อาจจะ เป็นลูกหนี้หัวหมอหรือว่าลูกหนี้จอมเบี้ยวนะครับ ดังนั้น ท่านทั้งหลายนะครับ จะให้ใครยืมเงิน จะให้เพื่อน จะให้ญาติยืมเงินก็อาจจะต้องคิดให้ดีนะครับ เพราะว่ายืมไปแล้วเนี่ย นอกจากจะไม่ได้เงินคืนแล้ว อาจจะต้องเสียเพื่อน เสียญาติ เสียคนรู้จักไปนะครับ